หลายคนอาจจะชอบดื่มน้ำเป็นชีวิตจิตใจ แต่ถ้าท่านผู้ชมได้เห็นน้ำกรดน้ำนี้จะสามารถกลืนกินร่างกายของเราเข้าไปแทนที่เราจะได้กินมัน ที่มันจะสามารถบดขยี้ร่างกายของเราได้นั้นท่านผู้ชมอาจจะปฏิเสธที่จะดื่มมันเข้าไป ถ้าเราไม่อยากให้น้ำนี้โดนร่างกายเรา เราต้องหลบหนีจากมันให้ได้ โดยแมปนี้มีชื่อว่า Acid Escape เราต้องเอาชีวิตรอดจากกรดอันนี้ที่มันจะตามเรามาเรื่อยๆ เราต้องหนีขึ้นไปที่สูง เพื่อที่จะเอาชีวิตรอดจากกรดอันนี้ให้ได้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเราจะเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่า สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย เอิมสมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป ใครบังอาจทำโรงงานรั่ว นั่นไง อ้าว เข้ามาคือไม่รอดเลยเหรอ สวัสดีนาย รอเราด้วยดี ไปทางไหนอะ เขาจะให้ item เรามานะท่านผู้ชมก็คือไม่รู้ว่าคืออะไร เครื่องดื่มอะไรไม่รู้ดื่มก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร แล้วก็สปริงนะท่านผู้ชมก็เขาบอกว่าให้รอก่อนเหรอ รออะไรอะใช่ปะแก แกก็รอเหมือนเราใช่ปะ ไอ้สปริงรู้สึกว่าจะได้คนละสีเหรอแกได้สีดำใช่ปะอ๋อแล้วเขาจะให้โหวตว่าจะไปไหนมีคนโหวตอันนี้แบบเยอะเลยท่านผู้ชมหกคนละ <laughs> ไอ้สองคนนั้นบอกเอาอันนั้นเอาอันนั้นเอาอันนั้น <laughs> รู้สึกว่าจะมีผู้ร่วมชะตากรรมกับเราแบบเยอะนะท่านผู้ชม อันนี้คือไต่อะไรเฮ้ยท่านผู้ชมเราต้องหนีให้ได้ ไม่รู้ว่าน้ำไวรัสผมจะเรียกว่าน้ำไวรัสนะท่านผู้ชมนะไม่รู้ว่ามันจะมาโดนเราตอนไหนเว้ยเราต้องรีบหาทางหนีให้ได้แบบ เร็วที่สุดแบบนี้เหรอ เฮ้ยไม่นะเฮ้ยมันกำลังขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าเราจะเป็นผู้โชคดีหรือเปล่า เฮ้ย ผมยังไปไม่ถึงไหนเลย เออมาแล้วท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ด่านมันยากอยู่นะเนี่ย ถ้าเราตกก็คือเราได้เริ่มใหม่เลยเงี้ยไม่มี checkpoint อะไรเลย โอ้โห โอ้ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปทางไหนเนี่ย เฮ้ย เอ้า อ๋อ อุ้ยท่านผู้ชมดูดิ มันมาแล้วอ่ะ เฮ้ย เอ้า <laughs> อ้าว ก็คือได้มาเริ่มใหม่แบบนี้เลยเหรอ เฮ้ยอะไรนี่ เอฟ ซี มีคนเป็น เอฟ ซี ด้วยเออ สวัสดีครับ เฮ้ยผมเจอ เอฟ ซี ได้ว่าคนเสื้อเขียวอ่ะท่านผู้ชม เฮ้ยแกมาด่านนี้ดิ ด่านสีเขียวๆเนี่ย โอเคเขาตามผมมาแล้ว น่าจะชื่อน้องออมหรือเปล่า เอ โอ เอ็ม ด่านเมื่อกี้ไม่รอดนะท่านผู้ชมนะ อันนี้มีคนเลือกแปดคนเลยนะท่านผู้ชม มาแล้วท่านผู้ชม ผมไม่ขอใช้อันนี้ได้ปะ มาแกตามฉันมา โอเค ขึ้นทางนี้ดี โอ้โห เมื่อกี้เราไม่รอดรอบนี้เราต้องรอดท่านผู้ชม เราต้องหนีออกจากไวรัสให้ได้ ผมขอสักรอบหนึ่งได้ปะผมจะหนีรอดปะ โอ้ใครวะเนี่ยโคตรพลิ้วเลย หรือมันใส่ไอ้นี่เข้าไปอ๋อมันจะโดดแบบแรงโน้มถ่วงนะผู้ชมถ้าเราใส่สปริงเข้าไปเว้ย รู้สึกว่าถ้าใส่สปริงอันที่ผมมีอ่ะมันจะแบบโดดแบบ slow slow หน่อยนะ ไอ้น้องออมผมไปไหนแล้วนี่ไงเขากำลังเดินตามมาโอเค เราต้องหนีออกจากไวรัสให้ได้นะท่านผู้ชมโอ้โหมันจะตามตูดเรามาเรื่อยๆมันจะตามเรามาทุกก้าว เอาแล้วอันนี้ไปไงเนี่ย เฮ้ยใช่เหรอเอาไปแบบนี้เลยเหรอ โอ้แกตามฉันมา ตามฉันมาเลยโอเค โอ้ไม่ อันนี้มันเดินไปแบบนี้เลยเหรอ แต่มันโล่งๆนะท่านผู้ชมมันเสียวด้านล่างมากเลยโอ้โห ตอนนี้กรดกำลังจะตามเรามาแล้วฉันหาทางไปไม่ได้เลยโอ้นี่ไงนี่ไง โอเคอันนี้ไปไงเนี่ย โหนี่ระวังตกนะ อันนี้คือนี่โอเคอุ้ยอันนี้ไม่ยากเลยนะผู้ชมแต่ก็ระวังเหมือนกันนะ โอ้ไม่ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบตกอือหือ ผมชอบแบบนี้ตรงที่ว่ามันจะให้เราเลือก เล่นด่านอะไรก็ได้ที่มันจะสุ่มมานะท่านผู้ชม โอ้ไม่แต่ด่านมันดูหลอนๆอู้ประตูมืดเหลือเกินเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางไหนเนี่ย เฮ้ยแกรอฉันด้วยโอ้นี่ไง โอเค ไอพ่อหนุ่มเสื้อแดงนี่เขาเป็นคนนำทางที่ดีเลยนะเนี่ยใน เอฟ ซี ผมมาหรือยัง แกตามฉันมาดีเดี๋ยวฉันรอโอเคผมรอเขาละ <laughs> เฮ้ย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 ท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ จุดสูงสุดหรือยังวะเนี่ย นายเสื้อแดงนายรอเราด้วยดี <laughs> ผมน่าจะตามพี่เสื้อแดงไปนะท่านผู้ชมก็คือตอนนี้ผมไม่รู้ทางนะเอาพี่เสื้อแดงผมไปแล้วอ่ะเอ้าเขาตกแล้ว <laughs> ไอ้ผมมีคนนำทางคนใหม่ว่ะเพราะเสื้อน้ำเงินว่ะ เขาไปไหนแล้ว ไอ้ผมต้องรอดนะเนี่ยท่านผู้ชมใช่ไหม ผมต้องไปถึงเส้นชัยให้ได้ ใน เอฟ ซี ผมไปไหนละ <laughs> ตามผมมามาหรือยังมาแล้วท่านผู้ชมก็ตามผมมาอยู่ตอนนี้โอ้ my god เฮ้ยอันนี้ระวังนะผู้ชมอู้อันนี้ไปไหนเนี่ยอันนี้อันนี้คือถึงยอดแล้วใช่ปะ หรือเราต้องปีนเงี้ย ใช่ไหม ต้องปีนเหรอนี่ไงถ้าปีนถึงเอานี่ไงมันมันมีทางไปต่อนะผู้ชมผมว่ามันสุดแค่นั้นไม่ใช่ เราต้องอยู่ให้สูงที่สุดเว้ยเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดเอ้ยท่านผู้ชมระวังตกไปตรงสีม่วงนี่นะใช่ปะลูกศรมันหลอกเราลงปะเนี่ยแต่ผมไม่ลงแล้วผมจะอยู่ตรงเนี้ย น่าจะรอดแล้วหรือเปล่า เนี่ยน้องออมเขาไปไหนแล้วตอนนี้เหลือผมกับชายชาตรีที่กำลังดื่มน้ำบล็อกซี่โคล่า <laughs> ฉันดื่มด้วยแล้วกันรู้สึกว่าน่าจะเหลือสามคนหรือเปล่าวะที่รอดตอนนี้อีกคนนึงไปไหนแล้ววะน้องออมผมไปไหนแล้วแต่ผมไม่อยากประมาทท่านผู้ชมผมจะอยู่ตรงนี้เอาแล้วใครหล่นลงไปเนี่ยเอาก็เหลือสอง player นี่ไงเอาหล่นไปน้ำสีม่วงเฉยคนเมื่อกี้ท่านผู้ชมเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม เอาอีกคนหล่นไปก็เหลือผมคนเดียวดิงั้นน่ะ เอ้า เหลือฉันคนเดียวเหรอเนี่ยเอ้าผมก็หล่นลงไป <laughs> สรุปไม่รอดสักคนงี้เหรอ เออแต่ผมก็รอดอยู่นะท่านผู้ชมเมื่อกี้ไหนน้องออมก็ไปไหนแล้วมามา ก็ด่านไหนวะใช่คนดังไหมตัวจริงฮ่าฮ่าฮ่าท่านผู้ชมอะไรเนี่ยมาถึงให้ปีนบันไดเลยเหรอ อย่าหลอกกันนะเขาบอก <laughs> ฉันไม่ได้หลอกแกหรอก แกนำทางฉันหน่อยดีน้องออม ฉันจะผ่านไปกับแก โหท่านผู้ชมเราต้องรอเอาใครไม่รู้เรียบร้อยไปแล้ว โอเคท่านผู้ชม โอเค โอ้โหแต่รู้สึกว่าด่านนี้ค่อนข้างมืดนะ งั้นน้องออมตามเรามาแล้วท่านผู้ชม แล้วฉันจะไปทางไหนต่อรู้สึกว่าทางมันจะค่อนข้างไกลอู้ ตรงนี้ขาดด้วยท่านผู้ชมเฮ้ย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  เอ้ยมันเป็นกระจกด้วยอ่ะเมื่อกี้นี่เกือบไม่รอดแล้ว โอ้ไม่ รอฉันด้วยดิ อันนี้ลาวาแล้วน่าจะห้ามโดนนะท่านผู้ชม โอ้โอ้ โอ้ โอเคโอเค ไอ้ทำไมคนนี้เขาเล่นเก่งจังอ่ะน้องออมเนี่ยเขาเล่นเก่งจังเลยอ๋อมันต้องรอนี้ลงมาก่อนนะผู้ชมเราต้องให้ไอ้นี่ไปส่งเราเว้ย โอ้ไม่ เอ้ย โอเค โอเคหัวนี้ขึ้นไม้ท่านผู้ชม ทำไมรู้สึกว่าคนเยอะแล้วมันดูวุ่นวายจังเลยเราต้องตามเข้าไปดีกว่า อันนี้ไปไหนต่อเนี่ยโอเคนำทางพี่หน่อยน้อง เดี๋ยวพี่ตามแกไปโอเคอันนี้อะไร ตัวรอโดดขึ้นนี่โอเคไปทางนี้หรือเปล่า อันนี้โดด เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย เกือบตกท่านผู้ชม <laughs> ผมตื่นเต้นเหลือเกินผมอยากรอดมากโอเคเขามีลูกศรชี้ทางมา ไปไหนต่ออ๋อต้อง รอผนังนี่เปิดกันท่านผู้ชมท่านผู้ชมผนังมันจะดันแล้วตกโอเค เอามาขึ้นบันไดนี้โอ้โหด่านค่อนข้างไกลนะตอนนี้เหลือผู้เล่นห้าคนหรือเปล่า โอ้ไม่ลาวามันช่างร้อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบ โอ้ค่อนข้างยากนะท่านผู้ชมนะ โอ้ไม่ ด่านมันมืดด้วยไงไม่มีไฟฉายให้เราเว้ย โอเคตอนนี้เราถึงหรือเปล่า เฮ้ยท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปไหนอ่ะ อ้าวแล้วแล้วผมต้องไปไหนต่อเนี่ยเอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมอันนี้มันพัดผมไปไหนนี่เอ้า มันพัดผมมานี่เหรอ แนวไหนวะเนี่ย มันไม่ให้ขึ้นแบบคนปกติเลยเหรอ มันปั่นโค้งผมมานี่เลยท่านผู้ชมเมื่อกี้อะไรวะ อันนี้อันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้ปีนทางนี้ใช่ปะ แล้วก็ต้องมานี่ โอ้โห เราไปขึ้นบันไดยังไม่ได้หรือเปล่า โอ้ อันนี้มันจะเนืดๆหน่อยท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยมันจะมาถึงเราแล้วท่านผู้ชมไม่ไม่ โอ้ท่านผู้ชมดูดิดูดิมันตามผมมาแล้วนั่น ตอนนี้เหลือผู้เล่นสามคนหรือเปล่านะ ผมจะเป็นหนึ่งในสามได้หรือเปล่าเฮ้ยสถานที่มันคุ้นๆนี่ว่า อะไรไม่อยากจะเชื่อตัวจริง เชื่อไหมตอนนี้เหลือผู้เล่นสองคนกับพ่อหนุ่มคนนี้นะ ที่มาดื่มน้ำอะไรนี่บล็อกซีโคลาโอเคฉันจะเป็นหนึ่งในนั้นเอาแล้วเขาไปยืนอะไรให้ไวรัสมาแล้วท่านผู้ชม <laughs> แล้วตัวจริงไหมล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองยืนอยู่เฉยๆเดี๋ยวผมจะรอดปะเนี่ยผมจะเหลือเป็นผู้เล่นเขาเอาสรุปก็คือคนรอดคนสุดท้ายก็ก็ไม่รอดเหมือนเดิมนะสรุปฉันเป็นคนสุดท้ายฉันก็ไม่รอดเหมือนเดิมเฮ้เฮ้เชื่อนิดนิด ไม่เชื่อหรอ ท่านผู้ชมทำไมเขาโหวตด่านนี้กันเต็มเลยวะไม่รู้อ่ะ <laughs> ท่านผู้ชมตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมมาโผล่อยู่ด่านไหนทั้งดีใจทั้งงงฮ่าฮ่าอันนี้ไปไหนนี่พวกแกอันนี้ไปนาไห่นี่คือห้องอะไรวะวันนี้ไงทางขึ้นเอ้าติด เฮ้ยพวกแกขึ้นทางไหนกันเนี่ย โอเค เบคอนโอเคโอเคท่านผู้ชมรีบรีบรีบ <laughs> มันมาแล้วท่านผู้ชมมันมาแล้วโอ้ผมไม่รอดเรียบร้อยมาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับ Acid Escape นะท่านผู้ชมนะมันจะให้เราสุ่มด่านเล่นคล้ายๆ obby นะท่านผู้ชมเราเอาชีวิตรอดจากกรดนะท่านผู้ชมของโรงงานที่เขาทำการทดลองกรดไวรัสมันก็ได้แตกฟุ้งกระจายไปทั่วโรงงานนะท่านผู้ชมทำให้เราต้องไปเอาชีวิตรอดจากน้ำกรดพวกนี้นะ โอเคก็อย่าลืมที่จะลองมาเล่นกันนะครับผมโอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย ถือว่าเป็น map obby ที่สนุกนะส่วนด้านนี้เหมือนเป็น map ทดลองให้เล่นหรือเปล่าระหว่างรออะไรประมาณนั้นทางนี้เออว่าดีว่ะมันมีแบบให้ทดสอบทดลอง ถือว่าเป็น map obby ที่ท้าทายดีเหมือนกันมีด่านให้เล่นมากมาย โอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย